ครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ร้าน ขนมจีนบางกอกครับ ทุกคนเรามากินเมนูแรกครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ ขนมจีนบางกอก อร่อยมาก ตัวก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาจะออกเปรี้ยว ต้องปรุงเปรี้ยวไป ลูกชิ้นอร่อย ที่หมู เขาจะให้เป็นหมูเด้ง ชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ เอาจริง มาถึงร้านขนมจีนบางกอกถ้าเราไม่กินขนมจีนเขามันก็ดูกระไรอยู่ทุกคน ตอนนี้เราสั่งยำมาด้วยเราก็อยากจะรู้ว่าร้านขนมจีน เขาทำยำอ่ะจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้เขาก็ไม่ได้จ้างมานะมากินเอง แล้วปกติว่าคือเรากินร้าน ขนมจีนบางกอกไปค่อนข้างเป็นประจำ แต่ก่อนกินสาขาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนอะแล้วก็ตอนหลังเขามาเปิดที่เซ็นทรัลเวสเกตใกล้บ้านก็เลย ได้กลับมาใช้บริการ ใช้คำว่าลำบากลำบน ตัวน้ำยาเนี่ยเขาทำรสชาติอ่อนลง อ่อนเลยครับ อีกหนึ่งเมนูคือหมูหมักลวกจิ้ม เขาอร่อยอยู่อร่อยมาก เฮ้ยเขาทำหมูหมักอร่อยมันนุ่ม มีความนุ่มมีความฉ่ำ ดี อร่อย เมื่อร้านขนมจีนมาลุยตลาดยักษ์ ไป กุ้งสด รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวหวาน คือเปรี้ยวนำไปเลย ตัวนี้คือเปรี้ยวเนี่ยถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะ จริง เปรี้ยวนำถ้าใครชอบเปรี้ยวอ่ะ ได้เลยอ่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว เอาว่าใครชอบเปรี้ยวนำ กินเลยอร่อย ครั้งหน้า จะพาไปกินอะไรนะครับค่อยมาติดตามวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันด้วย ทุกอย่างที่บอกไปคือกำลังใจนะครับจะได้มีแรงมาทำเนาะ ไปแล้วบ๊ายบายเอาเป็นว่าใครชอบกินนะ ร้านขนมจีนบางกอกที่เขาอร่อยคือมีขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนน้ำยาปลา หมูหมักลวกจิ้มอันนี้อร่อยมาก วุ้นเส้นต้มยำอร่อย แต่ถ้าจะกินยำแล้วแต่ชอบ ยังไม่ได้ลองปูเลย เป็นปูฟิต พอปูสดกับปูฟิตมาทานนะเราจะกินมันจะรู้ความเนื้อมันอ่ะ มันจะแบบ นึกออกไหม พอเป็นฟิตอ่ะ ความ ว่าอร่อยไหม ถ้าคนชอบเปรี้ยวอร่อย เปรี้ยวหวานอร่อยอร่อยก็คืออร่อยแหละ กุ้งดีแต่ว่าปูอ่ะรู้สึกว่าเป็นปูแช่แข็ง วันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า